ถ้าว่ามันรถเรียงแบบนี้ถ้าไม่โคอยู่บนนะมันสามารถวางตรงไหนก็ได้ชี้ได้เลยตรงไหน
อืมอืม
วางตรงไหน มุนหัวแบบไหนน้องยะ ถึงคนจะไม่เหนื่อยเลยคนสองคนนี้ ไม่เหนื่อยเลย
อืม
ถ้ามีเครื่องจักร ทุกวันนี้เราก็มันต้องพลิกเกือบทุกบองเลย
อืม
ต้องเรียง ไม่นั้นมันมันจะเหนื่อย
ได้
ได้
ไม่พันกว่าต้นก็ไม่ตันเลยวันนี้ ออกมาออลิงออกกลางเลยพี่น้องเออ ออกมันแล้วตัวเลือดสองตัวแล้วจัง เลือดจะพังพังแล้วครับ ฟังเอเชียฟัง เอ ที เอ็ม <laughs> นี่ก่อนครับที่ปลอ ปีเบ้าปีเบ้ากับปีวัด เตือน ตุกไอ้จางไอ้พระบุตรเตือน ไม่ใช่ขาแรงครับ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม ก็เลิกก็เลิกกันนะครับว่า จ้างให้พระวุฒิอันสิบล้อรับจ้างอันอย่ามาทุกเลยรถออกล้อได้ไม่จ่ายขาแรงไม่จ่ายขาบรรทุกไอ้ครับ เนี่ย
ถ้าเติมของการ
ถ้าเตือนวังการครับในหลายกลุ่มในหลายกลุ่มของรถสิบล้อ อ่า กลุ่มต่างๆครับลงไปเพียบเลยครับว่ามาจ้างให้พระวุฒิไม่ต้องมาทุกไอ้ครับ นักนักหมากับนักถึงนักหมาครับแต่ความเป็นจริงแล้วครับเนี่ยครับ ไม่ฟักทานครับ นี่กำลังไล่ห้ากิ๊กอยู่ครับนี่ออกจากบ้านแล้ว <laughs> เอาดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นนี่ คือ กระแสข้าวมันก็จะไปอะครับไปตามกระแสข้าวแต่ว่าความเป็นจริงอยู่บันเพลิน ต้องศึกษากันครับ นะครับ ถ้าจะพูดถึงการ คอร์รัปชันทุจริตกัน พวกเราเป็นผู้ถูกกระทำ ไม่มีใครเชื่อครับ แต่ว่าเราถอยออกมาดีกว่าครับ ไม่เอาแล้ว เอาไม้เราไปไป ลงโควต้าของตัวเอง แล้วก็ค่ายบิน หมื่นกว่าบาทแต่ละรถครับ พอว่าเราลงโควต้าของเราเองไม้ของเราเอง ก็ ก็ตัดหน้าแปลงบาง ทีบไม้บางครับ เนี่ยไม้ไม้สิบล้อนะครับไม้ไม้สิบล้อรถรับจ้างรถบรรทุกทั่วไปนะครับมือไม่ต้องระวังครับ จ้างก้อนนะครับจ้างก้อน ออกจากลานก็คือช้างทันทีครับห้าห้าลานไอตาช้างไกลๆช้างก้อนนะครับ อย่าปล่อยให้ไปจอดไว้ที่บ้านเด็ดขาดครับหรือว่าระหว่างทาง อะไรตามใจครับวิธีคอร์รัปชันก็คือ เอาไม้เราลงครับ ไปค่ายที่อื่นครับ ไปค่ายให้รถเหล็กหรือว่าไปเทถุงไม้ที่บ้านหรือว่าเทที่ไหนตามใจกับวิธีการคอร์รัปชันครับ นี่ครับสะเทือนวงการไม้ครับ ไม้ เนี่ยดับเองครับทำไม้มา ผู้มีประสบการณ์ทำไม้มาสี่สิบห้าสิบปีครับไม้นี้สิบสี่ตันสิบห้าตันสิบสามตันครับประมาณรูมดครับ แต่ว่าพอบินออกมาอยู่ประมาณสิบตันกว่าสิบเอ็ดตันกว่าครับ ทุกเอาลง ก็เรียกว่าภาษาไม้ก็คือภาษาไม้วงการไม้ก็คือเทียบกับ เทียบลงประมาณสองตันสามตันนะครับ ไม้โลหนึ่งสองบาทสิบห้า โลหนึ่งสองบาทสิบครับตันหนึ่งก็สองพันกว่าครับเทียบลงสักสองตันสามตันก็ห้าพันแล้วครับ เนี่ยความ ความ อัปโยคของวงการไม้ครับ หากินกันแปลกๆกับสมัยนี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าเรา ก็ก็คิดว่าหมู่สนาม หมู่สนามในวงการไม้ครับ คิดว่าทำกับ พวกเราได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ครับรู้ทันหมดครับ แต่เสียไปเท่านั้นครับไม่ตายแล้วครับแต่สิ่งที่ ติดตัวคุณไปก็คือ ตราบาปแล้วก็ความเชื่อถือไม่มีครับ แต่ว่าไม่น้ำซ้ำครับโยนความผิดให้พวกเราแล้วครับว่าพวกเราไม่จ่ายขาแรงครับ ไม่จ่ายขามันทุกครับ โอ้โห มันเป็นไปได้ไงครับ คนอย่างพวกเรานะครับ ช้างไอ้พระวุฒิที่มันช้างไอ้ไม่เคยที่ว่าจะเบี้ยวเคยมีแต่เพื่อนจะเบี้ยวเราเท่านั้นครับ อยู่ได้มาทุกวันนี้เพราะว่า
ความยางนี่จ้างไปดีโม่เป็นมื่นยังไม่ว้าว
การ การ อยู่ได้กับการสูญเสียเล็กๆน้อยๆครับแต่ได้มากับมหาศาลครับ ได้มาก็คือใจคนครับ คนที่ไม่ดีเราก็ถอยออกไปครับแต่ว่าคนที่ดีเราเราเราก็รักษาไว้ครับ ก็ บอกแล้วครับก็ มุมในกลุ่มใน ที่ไม่ดี ก็ก็จัดกลุ่มกันไปครับไปก็ไปชนไปอยู่รวมกันนะครับแต่ว่าพวกเรา ดีไม่ดีแต่ก็อยู่ในแบบของสไตล์ของพวกเราครับแต่ว่าไม่เคยคดโกงใครนะครับ เราไม่เคยคดโกงใครครับบอกแค่นี้ มาพิสูจน์กันได้ครับ มาพิสูจน์กันได้ไม่ว่าทางกฎหมายหรือทาง คำพูดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างครับมาพิสูจน์กันได้เลยครับ คนที่ กล้าพิสูจน์ก็คือคนจริงครับแล้วคุณจะจริงกับเราไหมนะครับ ไม่ต้องโทรมาถามไม่ต้องโทรอะไรมากมายมาครับนั่งคุยชนกันนี่ครับ ใจคนสมัยนี้ครับยากมากครับที่จะที่จะศึกษาครับ ยากมากครับ จริง สิ่งยากที่สุดก็คือใจคนจริงๆครับเหมือนที่โบราณเขาว่าครับ
ครับคุณเบิ้ม
จริงๆเลยครับ
ครับครับคุยแล้วครับ คุณเบิ้มแต่ว่า
วงการไม้นี่ครับ
งานมัน
เชื่อใจใครไม่ได้ครับ
มาติดงานเยอะครับต้องผมป้า
เชื่อใจใครไม่ได้จริงครับ
เดี๋ยว
น่ากลัวมากครับ
เร็วอาการเร็ว นายจับคุยยะ
คนจริงๆใจจริงใจกับเรา
คุยยะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมได้ได้นี่ผมคุยตัวว่า
มีไม่กี่คนหรอกครับ ที่
ก็ก็คุย
อยู่กับเราที่คอยประคองเราที่จริงใจกับเราครับมีไม่กี่คนครับน้องอันพี่เพครับ
มันมาติดติดกับ
ปากว่านกอนเปรียวสารพัดครับ
ย่าง ย่างติดพันอยู่กับ
มีตัววงการตัววงการครับไม่ใช่ว่าวงการมาอย่างเดียวครับ
ไทยเอง ก็เพิ่งพามามาไปที่ผม
คำว่าคนเนี่ยครับ
คือเขานั้นมันจะมีตัวตัวไปอ่ะ
แต่คนอย่างผมอย่างพวกเราพูดตรงๆครับ
เดี๋ยวผมไป
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
อะไร
แล้วก็คนส่วนมากไม่ชอบพวกเรา
คนนั้นมันเนี่ยผมมีต้องกับ
จริงๆครับ
เอวเขาวิ่ง
เพราะเราเราเป็นคน
อ่า
ตรงๆพูดตรงๆครับ
เขาก็วิ่ง
ไม่พลาดก็คือไม่พลาด แต่ว่าพูดลับหลังกลายเป็นการกลายเป็นวานินทาแต่พอต่อหน้าถึงรับไม่ได้ครับ
อ่าถ้านั้นก็แล้วแต่แล้วแต่เจ้าของไม้ก็เดี๋ยวผม
นี่คือคน คนตัวไปครับสมัยนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าต่อแรกถ้าปรับต่อหน้าย่างลับหลังย่างเนี่ยชอบครับ
โอ้ได้กว่านะ
ชอบการยกย่อคนสมัยนี้ แต่ว่าไม่ใช่ความจริงครับอยู่ในอยู่ใน
ได้แต่ว่าไปรุ่น
มุมของการลอกลวง
ได้ได้ได้ผมแนะนำให้
มุมของการต่อแลเข้าหากันกับพวกเราไม่เอากับตรงๆกับพวกเราครับ
ถ้าไม่ถ้าหมายตัวช่วยเขา ตัวไม้กล้องตัวร่ม
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่พลาดก็คือไม่พลาดนะครับ
ตัวไม้ตัวนี้มันมันก็
ทำงานแบบนี้ไม่พลาด
แนะนำ
ที่บ้านมาได้เป็นเพื่อครับ
ได้มั่งขึ้นไหนมันไป
ไปศึกษาเอาเองครับ
ตัวไหนเดี๋ยวมัน
คนที่ถอยออกจากเราไปแล้วก็คนที่อยู่เคียงข้างกับเราทุกวันนี้ครับ
มันได้มา
ก็รู้ดีครับ
เดี๋ยวมัน มันติดจะลาย
เดี๋ยวคนขี้เกียจอยู่พวกเราไม่ได้พูดครับ
มันจึงอีกอย่าง
คนขี้เกียจคนคดโกงคนเล่นยาครับ
มันต้องต้น
อยู่กับเราไม่ได้ครับ
แต่ว่าเขายังไม่ทำนั่น ใน หัวห้างพวงซึ่งมาต้องต้นต้องต้นนี้มันคือเวลา
ฝ่ายประเสริฐออกมันอีกแล้วครับปลายกัปตันออกมันกับปลายตันตับออกมันตอนนี้
ช่วยเดี๋ยวผมแนะนำ
เลือดตัวตัวพังครับ
ผมรวย
เดี๋ยวก็ต้องห้าตัวพังมาเสริมอีกตัวครับไม่งั้นงาน ออกจ่าครับ
ได้ครับได้ครับ
อยากให้งานออกเร็วกว่านี้ยังนิดครับ อาจจะเป็นพังแทนแก้วครับมาครับ พังแทนแก้วมาเสริมครับ <laughs> ทำไมไรนั่น โอ้งก้าวแล้วเอาลูกเอา โอ้ครับ ทำกันได้ครับ ไปตามมีตามเกิดกับบอลช้างง่ายครับช้างตกมันครับ สัตว์ไอเขาเสื้อไม่ใส่ครับ เสื้อไม่ใส่ครับไม่ว่าแดดร้อนแบบไหนเสื้อไม่ใส่ครับ นี่คนคนสะอาดครับ คนขับรถนะครับคนชอบคนขับรถนี่คือจะแต่งตัวหล่อๆครับสไตล์ของคนขับรถครับ <laughs> แต่เขาสะอาดครับไม่หล่อแต่สะอาด นี่อายุสี่สิบแปดปีแล้วนะครับแต่ว่า อายุไม่แก่เลยครับเป็นคนที่รักษาสุขภาพดีมากครับบุหรี่ไม่สูบยา บุหรี่ไม่สูบนะครับบุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่ค่อยไม่ดื่ม ยาเสพติดไม่เอาครับเนี่ยครับดูแลสุขภาพได้ทุกวันนี้ครับเหมือน
เราไม่เราไม่พบบุหรี่ไม่ดูด
<laughs> มาถึงอยู่หน้าตาเหมือนเด็กยี่สิบห้าปีพอได้ครับ
อย่าอย่านั่นเป็นไง เบอร์เบอร์กันเอง
<laughs> จริงๆครับ
กลับไปกลับไป
มึงเอา มึงเอาตังค์พี่เสือ เปิดเลยในรถยังไหมเขาติดตังค์ เปิดตู้
ล็อกก่อนไหมอ่ะ
ล็อกมา
เอาตั้งพี่ดีวะ
ยังไม่ต้อง
เออพี่เลี้ยงเอง
เออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไอ <laughs> โอเคครับแค่นี้ครับ ไลฟ์รถป่าเตียนครับวันนี้ครับนกกันนี่ครับโมเราครับสวัสดีครับ